สวัสดีครับผม Littan มาทีนี้ ที่จริงอ่ะวิดีโอนี้ตอนแรกผมว่าจะพาไป หาแขนให้น้องมิลลิเซนต์ใช่ไหมที่ปราสาทตรงนี้ แต่ทีเนี้ยผมลองไล่ดูตามทาง คือทางนี้ถ้าเกิดเรามาทางนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ยถ้าเกิดเราไล่มาตามทางใช่ไหมจากที่ที่ผมอยู่เห็นเมาส์น่าจะเห็นเมาส์ผมแหละ <laughs> มาทางนี้ปึ๊บเดินมาปึ๊บปึ๊บมาปึ๊บเนี่ยมันจะมีตรงนี้ ที่ผม mark ไว้เนี่ย มันจะมีถ้ำอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งผมก็เลยว่า เราจะแวะถ้ำก่อนเพราะว่ามันเป็นทางผ่านแหละเนี่ยถ้ำปุ๊บ แล้วค่อยไปตรงปราสาท เดี๋ยวเราไปแวะถ้ำก่อน อ่ะโอเคครับส่วนข้างหน้าเนี่ยผมเคยพามาแล้วก็ ไปย้อนดูกันได้นะ <laughs> โอเคครับคือข้างหน้าผมเนี่ยมันมีสคารับลอยได้อยู่ และข้างล่างตรงน้ำอ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆมีปูอยู่เยอะขนาดนั้นอ่ะ <laughs> ผมไม่ไว้ใจอะไรเกมนี้หรอก โอเคไม่โดน โอเคได้แล้ว โอ้ยเถ้าสงครามคมอ้ายเดี๋ยวปูเดี๋ยว เถ้าสงครามคมดาบโลหิตเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ ไม่ยอมอยู่ด้วย ได้ มันไม่ใช่ปูใน Dark Souls 3ไม่ต้องกลัวครับ <laughs> ถ้าปู Dark Souls 3มันจะกลัวกว่านี้อยู่คือถ้าปู Dark Souls 3นี่แบบ อะไรเนี่ย ปู Dark Souls 3มันน่ากลัวมาก เนี่ยมันจะมีฟองน้ำพ่นอย่างเงี้ยปุ๊บพับปุ๊บพับเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นปูแน่นอนเห็นปะ ใช่จริงด้วย ล็อกเป้าผิด อุ้ย อ้ายมัน แล้วดูแมลงตัวนี้แบบน่ารำคาญมาก จัดการไปหมอแมงปอ เมื่อกี้ผมเห็นมีฟองพ่นน้ำแถวนี้อีกที่หนึ่ง มันเป็นปูหายใจแหละ โอเคจบ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเถ้าสงครามกัน ดีไหม <laughs> ยังไม่ดี <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อนะครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลแล้ว ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้มันขี่ม้ามาแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหน ไม่เห็น เฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน โถ่เอ้ย โอเค นี่หน้าดาบนี้มันก็ดีอย่างงี้แหละ ผมเลยชอบ <laughs> พวกนี้มันลุกขึ้นมาเพราะว่าเราตีกับไอ้อะไรนะ ทักไอ้อะไรนะโทรเมื่อกี้มันกระทืบเท้าแล้ว มันเลยลุกขึ้นมาเพราะน่าจะโดนแรงสั่นสะเทือน พอเสร็จแล้วมันก็ลงไปหานั่นต่อ ขุดหาอะไรก็ไม่รู้ต่อ <sighs> นี่นะครับ จันทคาตยอดดาบ ยอดดาบจริงๆ ของดีจริงๆ โอเค พี่ตาแดง พี่ได้โซเยอะกว่าเพื่อนชาวบ้านใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันลบอย่างเงี้ย เสียดายมากเลย แทงไม่ทันนะครับ โดนให้คนขี่ม้า ขัดจังหวะ โอเค เรียบร้อย โซได้เยอะกว่าปกติ <laughs> พวกตาแดงอะนะ โอเค ตรงนี้ครับ มันจะเป็นทางแยกแหละว่าไปต่อตรงนู้น ไปต่อที่ปราสาท ทางนี้ หรือตรงนี้ครับ จะมีเป็นถ้ำที่เห็นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เนี่ยล่ะ ไหนล่ะ โอ้โห เนี่ย ถ้าเราไปต่อทางนี้นะครับ เนี่ย ไปที่ปราสาทเนาะ แต่ว่าเรายังไม่ไปไง เรามาแวะก่อน ไหนๆมันก็มีทางให้แวะ <laughs> แวะสักหน่อย ใช้ อุ้ย น่าจะของดีอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นไอ้ ใช้กุญแจดาบหินเนี่ย 2 อันด้วยอ่ะ ไม่ใช่อะไร กุญแจดาบหินผมมีเหลือไหม กุญแจ เฮ้ย เหลือเฟือ เหลือเฟือ ผมเก็บมาเยอะ ใช้2อันเลยนะครับ ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย อ่ะโอเค ไม่มีชื่อบอกเหรอ อุโมงค์อันตัดเดิม ถ้าเป็นอันตัดเดิมต้องมีอันตัดใหม่ครับเชื่อผม ตรงนี้นะครับอุโมงค์อันตัดเดิม อยู่ที่อะไรนะที่ราบสูงอันตัด มาตรงนี้นี่อุโมงค์อันตัดเดิม เดิม <laughs> เดิมด้วยนะแปลว่าอันใหม่น่าจะอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราค่อยไปหากันแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้นั่นไงผมว่าละมันต้องไปได้โอเค เดี๋ยวผมกดลิฟต์ลงไปไว้ก่อน ถ้าสำรวจถ้ำผมขอใช้ตะเกียง มันมืดไม่ใช่อะไร น่าจะได้ของเป็นสายนักเวทนะครับ เพราะดูจากการที่ drop อะไรนะ ไอ้เจ้าพวกผลึกเนี่ย ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ โอเคแค่นี้ก็ได้ โอเคพร ทำไมผมแสบๆตา <laughs> ทำไมผมแสบๆตา อ่ะทีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมจะ โชว์ให้ดูเกี่ยวกับเถ้าสงครามที่เราเก็บมาเมื่อกี้ อันแรกคือตัวนี้ก่อน มีดสั้น อะไรเนี่ยเลดูเวียมีดสั้นเลดูเวีย คมดาบโลหิตแห่งเลดูเวีย ทีนี้ผมจะใช้มีดสั้นอีกอันหนึ่งเนี่ยนี่มีดสั้นนี้ผมชอบมากเลย ใครไปฟาร์มมาได้มัน drop กับโจรนะครับมัน drop กับ มันไม่ใช่ drop มันเป็นคลาสตัวละครโจรจะมีให้มาตั้งแต่เริ่มเกมแต่ว่าเราสามารถไป drop เอาได้จาก ไอ้เจ้าพวกคนป่า ดีดีดีมาสะสมสถานะเลือดออกด้วย พอๆกันกับไอ้เจ้าดาบ อันนี้แหละอะไรนะ วาคิซาชิดาบสั้น เป็นของคาตานะนะ ทีนี้ ผมจะให้ดูเดี๋ยวอยู่ไหนล่ะ อันนี้ผมใช้ไม่ได้เพราะว่า status ผมไม่ถึงพิศวงผมไม่พอ ผมน่าจะเปลี่ยนได้นะที่จริงพิศวง แข็งแกร่งชำนาญศรัทธา พิศวงนี่ผมต้องใส่ ผมยังไม่มีฮะมีแต่ของลาดากอนยังไม่มีของมาริกา อ่ะไม่เป็นไร ปกตินะครับมันจะดาบเล่มเนี้ยนี่ไงมันจะใช้ท่าเนี้ย ท่าสาดเลือดเห็นปะ เห็นไหม มันไม่สูงอ่ะ นี่ประมาณนี้ เป็นท่าสาดเลือดของดาบประจำตัวดาบ และดาบไม่สามารถ infuse <laughs> ยัดเถ้าสงครามได้ ทีนี้ ส่วนดาบเล่มนี้ นี่ มันก็เป็นท่าโดดหลบอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ไอ้มีดสั้นเนี่ย อันนี้ที่ผมบอกคือว่ามันเป็นเถ้าสงครามที่ดีอันนึง <laughs> ผมก็เลยอยากแนะนำ นี่คือเถ้าสงครามที่เราได้มาเมื่อกี้ คมดาบ ไปมีดดาบเลือบ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ ใส่เป็นอะไรก็ได้ที่เรา คิดว่าเราชำนาญ ผมเป็นคมกริบเนาะ ทีนี้ลองใช้ครับ เหมือนกันเลยนะ แค่ว่าเราจะปาดเลือดตัวเองก่อน นอกจากนั้นเหมือนกันเลย เห็นปะ ดูใหม่ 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 โยนเลือดออกไปเหมือนกัน ติดสถานะ bleeding เหมือนกันนะครับ เฮ้ ของดี <laughs> ของดีต้องบอกต่อครับ <laughs> แล้วมันก็ยังเอาไปใช้กับ อย่างอื่นได้ด้วย นอกจากดาบ นอกจากดาบนะ ผมจะใส่ให้ดู อย่างเช่น ผมเอา ออกก่อน ออกก่อน ปลดออก ผมชอบเล่นคาตานะใช่ไหมล่ะ แต่ว่าคาตานะมันอย่างที่รู้ครับ คาตานะมันสั้นๆ ผมก็เอาไปใส่คาตานะแทน นี่ ระยะมันสั้นใช่ไหมล่ะ คาตานะ ผมก็แค่เปลี่ยนเอามาใช้แทนแค่นั้นเอง อยู่ในคาตานะผม <laughs> นี่ เจอละ เจอละ เฮ้ เท่ไปอีกแบบ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้ก็แนะนำไว้เฉยๆ <laughs> ก็มันดีแหละ เพราะว่ามันถือเป็นเถ้าสงครามที่เล่นง่าย ปาอย่างเดียวก็ ติด bleeding นะ โอเค เอาออกก่อน <laughs> ไม่ได้ใช้ เอาออกก่อน อันนี้ผมใช้เป็นอะไรนะเมื่อกี้นี้ ธนู อ๋อ ลืม มา ทีนี้เราไปต่อกันตรงนี้เลยครับ นอกเรื่องไปซะเยอะ <laughs> ที่นี่มันอะไรอ่ะ ผมจำไม่ค่อยได้ด้วย เฮ้ย เผาไฟกันเลยเหรอ เออ อย่า อ๋อ โอเค ได้กระดูกสัตว์เรียวยาวมา อุ้ย <laughs> ตกใจ ผมน่าจะไปกดโดนรอยเลือดแหละ โอเค ข้างหลังไม่น่ามีอะไรให้นะ อ่ะ มี <laughs> ฝั่งนู้นไม่มีแต่ฝั่งนี้มีครับ โน้หินแร่5ก็โอเค หินแร่5 เพราะว่าเรา มาถึงนี่แล้วเราควรจะได้เป็นหินแร่ที่ระดับสูงกว่าเดิมแล้ว อะไรอ่ะ ผมจำ ดันนี้ไม่ได้ด้วยว่ามันเป็นยังไงอะดิ คือผมจำไม่ได้จริงๆว่าดันนี้มีอะไรบ้าง โอเค เฮ้ย โอเค <laughs> คือผมจำไม่ได้แล้วไงว่าดันนี้มีอะไร อ๋อ เครื่องรางตรามังกรสายฟ้าบวกหนึ่ง ตรามังกรสายฟ้าบวกหนึ่งก็จะทำให้การสายฟ้าได้เยอะขึ้นจาก ตรามังกรแหละ อย่างมาก แต่อย่างดีมันจะเป็น3ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า4 4เป็น4อะ เพราะว่ามันจะอยู่ใน DLC ผมสปอยหรือเปล่าเนี่ย ไม่สปอยหรอกเนาะ เพราะว่า ผมเล่นไลฟ์ในอะไรนะ ไอ้ DLC ไปแล้วด้วย เป็นนักเวทนะครับ โอ้ย ตรงนี้ก็มี หินแร่5 แปลว่าดันนี้เป็นดันหินแร่5นะเนี่ย ถามว่าจำเป็นไหม ก็น่าจะต้องจำเป็นทุกคนแหละหินแร่5 เพราะว่า มันได้ตีบวกอยู่แล้วเนาะ หรือว่าถ้าใครเล่นอาวุธที่แบบ เป็นพวกยูนิค แบบดาบของผมเนี่ย มันใช้หินแร่สีขาวก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอก แล้วคือเขาตั้งใจทำงานมาก <laughs> เพื่อนโดนกระซวกไปแล้วยังไม่รู้เรื่อง โอ้หินแร่5เพียบเลย โอเคทีนี้ตรงนี้ลงไปได้แต่รอยเลือดเพียบเลย <laughs> เขาไปโดนอะไรกัน อ๋อ น่าจะโดนพี่คนนั้นแหละ เรื่องอะไรเราจะไปโดนด้วย <laughs> ถึกอ่ะ อุ้ย ถึกมากเลย อ่ะเรารอแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบครับ อันนั้นเนี่ยหุยหุยหุย เปิดก่อนได้เปรียบ เราเร็วกว่า หมวกทหารแลนเดล หมวกทหาร เอ้ย หมวกเกาะอัศวินแลนเดล นี่ผมอยากรู้ผมเลยโดดลงมานี่อ่าฮะ ว่าแล้วเชียวมีทางไปทางนู้นด้วย ตรงนู้นก็ต้องมีแน่เลยข้างหลังอะ วิ่งหินแร่สีขาวสิ โอเค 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 จิ้มทีเดียวตาย จากนี้มาจุด ครับ ขอบคุณครับ ผมน่าจะเปิดอ่านก่อนแหละ หุ้ย ชิบหาย เขาไม่ได้มีแค่คนเดียว ชิบหายแล้ว อุ้ยตายเนี่ย ตายเนี่ย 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 โหแล้วท่า โอเค พี่ก็ใส่ยับจัง โห โอ้โห พี่ก็โหดจังเลยล่ะ พี่เป็นบอสได้ไงเนี่ย โอเค ผมรู้แล้วว่าทำไมตรงนี้รอยเลือดเยอะก็คือ มามีคนนึงอ่ะ ยืนตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้เนี่ย คนก็จะมาจัดการตัวนี้กัน แล้วอีกตัวนึงอ่ะ <laughs> มันยืนอยู่ข้างหลังอ่ะ มันจ้องมองอยู่อย่างเงี้ย โอ้ เป็นจุดดักที่ดีครับ คอนโทรล คอนโทรลก็น่าจะเป็นคอนที่โทรใช้อะไร ขอดูหน่อยแล้วกัน ค้อนนี่ไง ใส่ไม่ได้ครับ ผมไม่มีศรัทธา <laughs> ศรัทธาไม่ถึง ใช้ศรัทธา10โถ่เอ้ย แต่อยากรู้เหมือนกันนะ ผมไม่เคยใช้อาวุธพวกค้อนเลย ไม่ค่อยชอบอะ มันเป็นลูกตุ่มยังไงไม่รู้ เสียงคำรามโท อ๋อ เป็นตะโกนของโทรไปนะฮะ ไม่น่าใช้ได้ เอ๊ะ ผมว่าผมมีอันนี้ศรัทธาอยู่นะ อันนี้ไง อะก็ยังใส่ไม่ได้อยู่ดี อ๋อ แข็งแกร่ง ไฮ <laughs> แข็งแกร่งไม่พอ โถเอ้ย ลองดู ลองดู เราจะลองทุกอย่างที่เราเก็บได้ครับ เป็น10แข็งแกร่ง เป็น17แล้ว น่าจะไม่พออยู่ดีป่ะ ไม่พอครับ เรามีหมวกแข็งแกร่ง เรามีหมวกแข็งแกร่ง ใช่ไหม เพิ่มฉลาด เพิ่มทนทาน เพิ่มทนทาน ผมไม่มีหมวกเพิ่มแข็งแกร่งเลยเหรอ <laughs> อันนี้จะเป็นฉลาดกับชำนาญ อันนี้ฉลาดเพียวๆ อันนี้ฉลาดกับ อะไรพลังกายปะ เพิ่มความฉลาด อ๋อ ฉลาดอย่างเดียว โถ่เอ้ย <laughs> โอ้ ไม่มี โถ่เอ้ย น่าจะใช้ได้หรอมั้ง อ๋อ นี่ไง คำรามโท กับพื้นเนี่ย ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้เลยกัน ประมาณนี้เลยกัน เพราะว่าตัวละครนี้ผมใส่ได้ไม่ครบทุกอย่างหรอกเนาะ มันยังเล่นไม่จบเกม status ยังน้อยอยู่อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราน่าจะไปทางนู้นกันต่อละ มันไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้วนะ เดี๋ยวนะ ไม่มีทางนู้นด้วยเหรอ ผมต้องไปทางไหนเนี่ย อันนี้น่าจะห้องบอสแหละ <laughs> คิดว่านะ ผมต้องกิ้งไว้ก่อนเผื่อผมเอาคบเพลิงไปฟาด โอเค อันนี้ทางย้อนกลับ จากนี้ไปจะไม่มีไอเทม จงระวังสุนัข โอเค โล่มาเลยนะ เฮ้ย ไฟ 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 <laughs> คือที่ผมถอยมาไม่ใช่อะไรนะ เนี่ยมันมีถังระเบิดอยู่ แล้วแบบมันถือไอ้ที่เครื่องพ่นไฟอ่ะ ผมก็เลยแบบ ไฟ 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 อุ้ย หินแร่สีขาว5 นี่ของดี แต่ผมน่าจะอัพเกิน5ไปแล้วมั้ง หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจอ่ะ ตอนนี้ผมบวก6อยู่ น่าจะอัพเกิน5ไปแล้ว รอบวก7 รอหินแร่7 โอเค ไปต่อ ไปต่อ เป็นหินแร่5 อย่างเดียวเลยนะครับ ทั้ง ขาวมี4ด้วย ใช่ไหม ก่อนหน้านี้เราเก็บขาวมีที่มี4มาใช่ปะ โอเค น่าจะห้องบอส ผมน่าจะ รอบเดียวมั้งพวกนี้ ไม่น่าจะยากมาก คิดว่านะ เฮ้ อ๋อโทรเฉยๆ โทรเฉยๆไม่น่ากลัว ตัวเฉยๆครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ มันเป็นแค่โทร ที่ไม่ได้โทรเกม จบละ จบแล้วเหรอ <laughs> จบแล้วเหรอ โอเคโอเคจบจบจบก็จบแต่ว่าระเบิดเยอะมากเลยระวังด้วยนะครับถ้าเล่นตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีไฟพวกนี้ด้วย ก็ถ้ามาห้องนี้อย่าไปกลัวโทรครับโทรไม่น่ากลัว กลัวไอ้ระเบิดพวกนี้มากกว่า <laughs> เออ เนี่ยดิ วางแบบถ้าเราโดนไปสักประมาณ เนี่ยกองนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ กระบองฟาดโทรเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ผมจะแสดงอะไรให้ดู ผมน่าจะมีไอเทมขว้างอยู่ คอน หรือว่าเคลือบดาบมานะครับอย่าเคลือบเข้ามาเด็ดขาดเคลือบเข้ามานี่คือระเบิดบึ้มเลยนะครับ ผมเตือนไว้ก่อน เนี่ย <laughs> บึ้มแน่นะครับ ส่วนกระบองฟาดโทร แปลว่าที่ดันเนี่ยจะมี2อย่างก็คือ ค้อนของโทร กับกระบองฟาดยักษ์ เป็นอาวุธ ใหญ่เหมือนกัน อันนึงเป็นเพลิงอ๋ออันนึงเป็นเพลิง ถ้า <laughs> โอเค กระบองไอ้ค้อนโทรเนี่ย มันอยู่หน้าห้องบอสใช่ไหมเราเดินไปเก็บได้แล้วใครที่เล่นสายสเต็งอาจจะชอบแล้วก็ใส่ แต่มันมีสถานะเพลิงอยู่ด้วยแล้วเห็นในห้องเมื่อกี้ไหมที่ผมกิ้งกิ้งเนี่ยไอ้ เนี่ยระเบิดพวกเนี้ยบึ้มนะครับบอกไว้ก่อนว่าบึ้ม <laughs> ส่วนค้อนของบอสเป็นสายธาตุศักดิ์สิทธิ์เป็นกระบองฟาดยักษ์เหรอ ทำไม คือมัน อิงศรัทธาแต่ไม่ได้ใช้ศรัทธาเลยนะเนี่ย มัน อ๋อผมใช้ไม่ได้ แข็งแกร่งไม่พอครับ มันจะมีเป็นอะไรล่ะท่ามันคือพระสุธาทองน่าจะเป็นระเบิดสีทองอ่ะ ที่ต้นไม้อ่ะพวกอะไรนะพวกต้นไม้ใช้ต้นไม้ใหญ่ๆมันใช้อ่ะน่าจะเป็นตัวนั้นอ่ะ ผมก็ไม่มีรูปขึ้นให้ดูด้วย เอ่อ เถ้าสงคราม กำลังคิดอยู่ว่าเถ้าสงครามอันไหน ไม่มีฮะ ไม่มี ไม่มี <laughs> ไม่มี ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร หรือถ้าอยากจะเห็นเดี๋ยวผมเข้าอีกตัวหนึ่งแล้วเปิดทำให้ดูดีไหมนะ เผื่อคนที่ชอบอยากจะดู โอเค ผมว่าผมเข้าไปอีกเซฟหนึ่งเพื่อที่จะดูแล้วกัน ส่วนเซฟตัวนี้ก็ หมดแล้วครับที่นี่ก็คือ เรามาเริ่มตรงที่อุโมงค์อันตัสเดิม อันตัสเดิม โอ้ย ชื่อนี่ก็แบบ พอเข้ามาก็จะได้ของตามนี้เลย โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เครื่องรางตามมังกรสายฟ้า มีชุดอันนี้ drop อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะอันนี้ <laughs> แล้วก็หินแร่สีขาว 4 ค้อนของโทร อันนี้เป็นค้อนธาตุไฟ เสียงคำรามโทรอ่ะ ก็โอเค โอเค อันนี้มันก็โอเคอยู่ ธาตุไฟก็น่าจะดีแหละ แล้วก็หินแร่ 5 นี่เก็บมาได้ประมาณ 3-4 อันเลยแหละ เยอะ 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 อันนี้มีกาดเกลื่อนทั่วไปผมไม่นับนะ <laughs> ไอ้ผลึกแก้วเนี่ย แล้วก็หินแร่สีขาว 5 ไว้ตีบวกเนาะ ตีบวก 5 สุดท้ายก็ชนะบอสก็จะได้กระบองฟาดยักษ์มา โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะขอตัดไปที่ตัวละครอีกตัวหนึ่งของผมเนาะ จะได้ดูว่า อะไรนะ กระบองฟาดยักษ์ทำอะไรได้ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องบอกว่า บ๊ายบาย อ่ะ โอเคครับ ผมสลับมาอีกตัวละครหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้เป็นตัวละครที่ผมเล่นจนจบแล้ว อันนี้ตัวละครของผมเองส่วนตัว <laughs> แต่พอดีเล่นจบแล้ว ที่จริงตัวละครเนี้ยผมใส่ไม่ได้หรอก เพราะว่า ค่าแข็งแกร่งผมมีน้อยมาก แทบไม่ได้อัพเลย แต่อันนี้ก็ใส่พวก เขาเรียกอะไรล่ะ พวกเครื่องรางอะไรช่วยเอา เครื่องราง 2 อัน ของลาดากอนผู้พอง แล้วก็อะไรนะ ตำนานพิฆาตดาว แล้วก็หน้ากากยิม ก็ได้ขึ้นมาเป็น 30 แต่ว่ากระบองมันใช้ทั้งหมด 30 5 แต่ว่าถือ2มือ ถือ2มือได้ครับ พวกสายสเต็ง ท่าที่มันจะได้มาก็คือ เดี๋ยวโชว์ให้ดู ก็ถือว่าดี 1 2 3 ก็จะเป็น3คอมโบเนาะ 1 2 3 โอเค ถ้าตีหนักก็จะชาร์จฮุกลง ฮุกลง เป็นปกติของพวกกระบองยักษ์แหละ ส่วนท่าที่ ผมบอกก็คือนี่ท่านี้ นี่ แล้วมันก็จะเป็นแสงนี้ แล้วมันก็จะยิงไปหาศัตรู ถ้ามีศัตรูจะยิงไปหาศัตรูครับ แต่อันนี้ไม่มีใครไง มันก็ยิงไปทุกทิศทาง เห็นปะยิงไปทางนู้นฮะ <laughs> มันดันยิงไปทางนู้นฮะ ประมาณนี้ครับเนี่ยมันก็จะยิงไปอย่างนี้ ถ้ามีศัตรูก็จะยิงไปหาศัตรูเหมือนกับที่ไอ้เจ้าพวก อะไรนะยักษ์พฤกษาใช่ปะไอ้ต้นไม้ที่อยู่ตามแมปพฤกษา เอ๊ะมันกดกลับไป <laughs> กดกลับไปแผนที่เดิมยังไง อ๋อโอเค ไอ้พวกที่เจ้าเป็นเนี่ยพวกต้นไม้อะพฤกษาทองน้อยเนี่ยมันใช้ใส่เรา ส่วนอีกอันนึงเป็นกระบองตัวนี้ กระบองไฟ อันนี้ก็คำรามโทรครับ ปกติไม่มีอะไร แรงนะ เอาจริงๆท่านี้แรงนะ กระเด็นนะครับ คนที่โดนกระเด็น แต่ว่า ผมว่ามันช้าไปอ่ะ อ๋อ มันฟาดต่อได้นี่หว่า อันนี้คือท่าตีหนักธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดแล้วเราฟาดตะโกนคำรามโทรปุ๊บ แล้วก็ฟาดต่อ กดตีหนักนะครับ เอ๊ะ ผมไม่ได้ลองดูด้วย อันนี้มันตีหนักแล้วได้อะไรเปล่า คือว่าแค่ทุบอย่างเดียว อ๋อ มันเวียง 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 หลังจากทุบ กดตีหนัก อ๋อ เวียงด้วย เวียงด้วย ดี ผมก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ย ไม่เคยใช้สักที แต่มีน้องคนหนึ่งที่ผมรู้จักเขาชอบใช้พวกอาวุธใหญ่ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ข้อดี อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกัน วิดีโอหน้าก็ น่าจะไปเอาแขนให้น้องมิลลิเซนต์ได้แล้วแหละ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ก็ บายบายครับ บ๊ายบาย